ไปแล้ว เมียว โอ้ยมีนา สูงมันจะเปียงปีเอก็
ใช่
สูงจะเต้าปีเอกแล้วนะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มิวเสียงอยู่ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหมียวมาแล้ว สวัสดีค่ะโอ้ย
ตุ้ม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 
อุ้ยไม่เจอกันนานมันผอมลงเลยมีนาหรือเปล่า
ไม่ได้ผอม
<laughs> อายอเย็น อายอเย็นหนูไม่ผอมจ้า อายอเย็นหนูไม่ผอมหรอก ใครว่าหนูผอมบูบี้
มีนามาสายนะเรา
เจ้า มีนามาสาย มีขออภัยแม่นะคะมาสาย
พอดีสั่งอะไรส้มตำหลายจานไปหน่อยมีนากินไม่ทัน
<laughs> เออ ใช่ นานแม่แม่มาแล้วโอ้ยตายแล้ว
มีนาแม่แม่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่มาแล้วมีนาแม่มาแล้วเอออู้มีแม่แม่ซื้อน้ำมาฝาก <laughs> แม่อยู่ตรงแม่อยู่ตรงนั้นนะคะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอกมาเอาเดี๋ยวให้พี่เอกมาเอานะคะ
ตรงนี้ได้ไหม
เออขอบคุณค่ะพี่เอกรับน้ำหน่อยค่ะ
ในในรถไปจื้อมีลมก่อน
จ้องกะ มันมันไม่ได้เข้าไปเอาอะ มีนาสวัสดีแม่แม่ก่อน แต่ก่อนนะหนูต้องหาที่หลบก่อน อืบ แม่แม่มาหามีนาเยอะเลยอะไรนะ
ปัดจนจอเงา <laughs> ปัดจนหน้าจอขึ้นเงา
ปัดจนหน้าจอขึ้นเงาแม่ขออภัยหนูมาช้า อ๋อ รับเสบียงค่ะ ลำปางร้อนไหมลำปางร้อนมากค่ะ <laughs> แม่ลำปางร้อนมากว่าเราต้องซอยส้มตำกันอยู่ <laughs> โอ้นั่นนั่นนั่น
ว้าวนั่น
ลีลาลีลาเฮ้ยโชว์ให้โชว์โชว์ให้ดู เออบอกบอกกินได้จะได้กินมาได้มีนะกินมาได้โชว์หนูอยากกินบ้าง
วันนี้ปากอมชมพูนะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโชว์สวย หลงเธออย่าเล่นน้ำแล้วก็อย่าโดดมาหาฉันนะโอเคนะ เออแม่นอนแม่นอนพ่อบอกแม่นอนจ้า เออเออนอนลงไปเลยจ้า
นี่เรียนมาแล้วนี
เออ่ โชยโชย ชบชบ พ่อป้อนอีก <coughs> เสื้อพ่อเปื้อนตลอดเลย ตลอดเลยครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยชบชบนะ โอ้ยขอบพระคุณดาวทุกท่านนะคะที่ส่งมาขอดูขนาดน้อยหน่อยค่ะต่ายซูมขนาดน้อยได้ไหม
ต้องต้องยืนแล้วก็ยกงวงเนาะ
ขนาดน้อยกี้งี้อยู่ไหน อาลูกนี่โอ้ยอย่าง
อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นอนนิ่งขึ้นนะ
อย่างน้อยก็สั่งนอนสั่งลุกได้เออหนูเก่งไหมล่ะ
ข้างบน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 
โชว์ขนาดหน่อยโชว์ขนาดหน่อย
เอ้ยช่วยสิจ้า ช่วยช่วยโอ้ยขนาดกี้งี้อ่ะ
อุ้ยออกมาแล้ว
เอ้ยสวย ไหนลูกอาย
ฮ่า ฮ่า
ปากอมชมพูเลย
นะ
สภาพพ่อเอกไม่มีรอบไหนเลยที่จะสะอาดเอี่ยมกลับบ้านเลยใช่ค่ะ เออ เดี๋ยวพ่อก็กลายเป็นกระหล่ำตกรถ <laughs> เลอะเทะนะคะเลอะเทะมากๆเลย เออ <laughs> สวัสดีพ่อๆก่อน เออโชว์โชว์วันนี้โชว์แม่เก่ง ลูกสาวมาแล้วแม่เออ <coughs> ตอนนอนเหมือนจะนิ่งเลยเนาะเออ <laughs> นิ่งเฉพาะตอนนอนแม่เพราะว่าอะไรขยับแล้วติดพุง ขนาดปุ๊กปิ๊กน่ารักมากค่ะ
ล้วงล้วงอะไรพ่อเอก
นี่เอออุ้ยเหมือนง่วงเลยพ่อเอกน้องนอนหรือยังคะ
นอนครับแต่นอนมานานครับนอนแป๊บเดียว
นอนแป๊บเดียวนอนตอนกี่โมงคะ
นอนสองเวลาครับนอนสิบโมงกว่าแป๊บหนึ่งแล้วก็มานอนเที่ยงกว่าแป๊บหนึ่ง
อ๋อนอนอย่างละแป๊บก็อย่างละงีบ
ประมาณ ยี่สิบนาทีครับ
ประมาณยี่สิบนาทีก็ก็ไม่หนักไม่แป๊บแล้วนะพ่อ <laughs> ยี่สิบนาทีไม่แป๊บนะได้สักงีบหนึ่งละสองสองเวลาวันนี้นอนสองเวลาชั่งน้ำหนักหรือยังคะ
ยังครับ
ยังเนาะ อย่างตอนนี้น่าจะยุ่งๆกันอยู่น้องๆน้องก็เลยยังไม่ได้ออกไปนะคะ แม่ก็ได้ <laughs> อาบน้ำหรือยังคะตอนนี้อาบน้ำก่อนมาหรือยัง
อาบมาแล้วเนาะ
อาบแล้วเรียบร้อยแล้วก็คลุกฝุ่นแล้วเรียบร้อย
อาบแล้วแห้งแล้ว เอาเลยเลียหัวพ่อเอกเลย
ใช่ยังไม่ทันเริ่มเท่าไหร่แล้วนะคะคือเสื้อพ่อเอกคือแหลวแล้วค่ะ เฮ้ยหนูจะโชว์หนูจะโชว์ มีนางงมจก
หลวงหลวงจอมจอมจกไง
อะไรลวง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 ขอกล้วยขอจ้วย
ส้มจกนะฮะ
ขอจ้วยให้หนูหน่อย
แม่มาก่อนแม่นอนก่อน
เออพ่อบอกแม่ลงก่อนโชว์จ้า
แม่นอนดิ แม่นอนก่อน แม่นอนจะไหนแม่นอน
โชว์พ่อมันติดพุงอะจ้า อย่าให้หนูจ้าบ่อยมันติดพุง
แม่นอนจะไหนสอนพี่
จ้า
สอนจะไหนแม่นอนจะไหนทำไม
โอ้ยโอ้โหโอ้โหแมปเร็วมาก แมปเร็วมาก เขาแม่ถามว่ามีนาผอมไปไหมลูก <laughs> พ่อพ่อหัวเราะหึงนะ เมื่อไหร่จุกกับกระหล่ำป๊อกจะเข้าโรงเรียนนะบันเทิงแน่งานนี้ เออประมาณน่าจะประมาณปีหน้าค่ะที่ครบสามขวบ พี่เอกหนักใจไหมถ้าเกิดน้องจะเข้าโรงเรียน
ครับผม
ครับผม <laughs> ตอบแบบไม่คิดเลยครับผม <laughs> ย่อลึกมากแม่เนาะ เต้าความสุขของแม่คือส้มจุกมีนาค่ะ <laughs> เอ่อ ส้มตุกนี่เดี๋ยวจะต้องโชว์กินหญ้าไหมแม่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้อ๋อหนูเห็นพ่อเขาไปตัดหญ้ามาละแต่ว่ายังไม่ไม่ยกมาให้ลูกสาวเขา พ่อ โฉยพ่อไม่เอาจ้วยมาให้หนูเลย
ยับ
เออกินหญ้าบ่ปอถามกินหญ้าบ่เออมาเอา <laughs> แปลงหน้าเออมาเอา มาเอาเต้โลพ่อพ่อจะไปเอาหญ้ามาให้หนูเยอะ โฉยหนูย้อเย่งเฉยๆอย่าไปเอามาเยอะ
ละแจกวันละแจกวันละ
ไปละไปละ เฉยพ่อไปเอาหญ้าหญ้าหญ้า <laughs> มาแล้วหญ้า
วันนี้มีนายไม่เซ็ตผมให้พ่อเอกเลยนะ
ใช่ <laughs> เฉยเอาหญ้ามาให้หนูอีกแล้วอ่ะ หนูต้องโชว์ให้แม่แม่กินอีกแล้วนะคะ
มาเริ่มการแสดงได้
เออการแสดงกินหญ้าเนาะ วันหลังมีนาพาบาลานมาโชว์ตัวด้วยสิ แม่เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะบันเทิงนะคะ ทำไมทำไมวันนี้แม่แสนดีแบบหันหันหน้ามา
อืมงับกินเองเลย
หันหน้ามาบอกฝากก่อนนะคะแม่เขาโชว์แค่นั้นแหละ เออพ่อป้อนพ่อหนูเลยอยู่โชว์ให้ดู นี่พ่อก็แบบโอ้โหดึงให้ยาพ่อยา ยาตลอดพ่อบอกยายา มาดูว่ายากี่ครั้ง เออมีขยี้ด้วยเออแชร์
ขยี้เลยเพิ่มความหวานเหรอ
แชร์เออ <laughs> วายไม่จริงอ่ะไม่ย่อยวาย กะจะโชว์หน่อย โชว์ไม่ไม่ย่อยอ่ะพ่อ โชว์ก่อนโชว์ไปแม่กินหญ้าก่อนลูกโชว์กินหญ้าให้แม่แม่ดูหน่อย เอาให้เอามาอีกแล้วหนูพ่อหนูไม่กิน เออ พ่อเอกถามพี่ควานหลายท่านหรือยังคะว่ามีใครอยากเลี้ยงมีนาไหมคะ <laughs> เขาสายหน้ากันหมดเลย <laughs> ยกให้ครูอันดับหนึ่งค่ะใช่ไหมเออ อุ้ยแม่ เอ้ย <laughs> เกือบทับ
จะฆาตกรรมพ่อเอกเหรอ
เกือบทับพ่อ
แม่นอนไหมแม่นอนแม่นอน
เฉยยอ
แม่นอน
อืม
แมบนอน
แม่นอนก่อนแม่นอนก่อน
อาศัยที่เผลอจะทับพ่อเอก
เออชะโชนอนเลยแม่เออ
เอฟอื ม
เหมือนแม่พาน้ำดำปุ่นอ่ะไม่เอาเดี๋ยวแม่เห็นพุง เออเดี๋ยวแม่จกพุงหนู
ตด
โอ้ปะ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 
ตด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 
โอ้โห ตดแบบปะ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  พ่อสปอยสุดค่ะ ติดพ่อเอกจริงๆนี่นะเอาเอาอะไรมาให้คะเธอเหมียวเอาอะไรมาให้มันข้ามาให้ขอบคุณค่ะเอาไปให้มีนาไหมลูกยา
อืม
<laughs> เหมียวยาลูกพอแล้วพอแล้วหลงยา <laughs> หลงยาเธอไป หลงยา
อ่ะลูกอ่ะลูก
เธออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน หยุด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 
สูงต่อพี่เอกแล้วอ่ะ
ฮะ
สูงต่อพี่เอกแล้วอ่ะ
ใช่สูงเท่าพี่เอกแล้ว เออโชว์ขนาดไปเลยโชว์ขนาดนี้ไปเลย เอ้ยโชว์กินหญ้า กินจริงเปล่า กินจริงเปล่าเออสามเช่นแหละ การแสดง หนูแค่เป็นการแสดงเฉยๆ เออ นอนหนุนตักพ่อเลยลูกแม่บอกแม่บอกให้นอนหนุนตักพ่อมีนาบอกใครบูบี้หนูหนูจะนั่งตักเลย
แบนแน่
มานี่เร็วพ่อบอกมานี่เร็ว เธออย่ามายุ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ก็ไม่บอก
ฮะ ฝากหน่อยค่ะ สงสัยหลงกับเหมียวอยากกินน้ำ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นางฉลาดเพราะนมคน ฮะ แม่นางฉลาดเพราะนมคน
นม นม เอส ยี่สิบหก
อ๋อ เอส ยี่สิบหกใช่ไหมเออแข็งแรงเพราะนมช้าง บันเทิงแน่ค่ะถ้าเข้าโรงเรียนมีนาเป็นหัวหน้าแก๊งแม่ระหว่างมีนากับแทนทองใครจะเป็นหัวหน้าแก๊ง แม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าแก๊ง โอ้ยเก่งนายยาน เหมือนง่วงอีกแล้วอะ ง่วงหรือเปล่าลูกง่วงก็แมปโชว์แม่ๆเลย นมน่าจะนมแม่แสนดีส่วนหนึ่งด้วยค่ะอาชัยก็เป็นเด็กยักษ์แม่ <laughs> เด็กยักษ์อาชัยสี่ขวบแต่ว่าตัวโตกว่าใบบุญหกขวบแล้วนะคะ <coughs> นี่ขยี้ขยี้ยัดใส่ปากเลยขี้ไหมขี้ไหมขี้ไหมเฮ้ยโชว์ เออกินรอบนี้กินกินจริงเปล่าอย่างงาบหัวพ่อนะลูก หัวพ่อนี่ใกล้ปากหนูเหลือเกิน เอ้ยอาม โอ้ยอายอยโอจ้า พ่อป้อนอีก
เดี๋ยวนี้ทุจ้าทุจ้าแบบ
โอ้แม่ โอ้ยตายละอ๋อย
หันลงไปทำไม
อ๋อหน่อยโอ้ยอยากชบ ชบตักพ่อได้ไหม หนูขอชบตักพ่อได้ไหมคะ เออหนูมีความสุข ขอชบชบหน่อย ถังถังมาอยู่โคชบาลแล้วเหรอคะอ้าวโทษโทษโทษหนูมีนะ <laughs> แม่ น้องถังถังนะในอนาคตใช่ไหมคะ ดีนะพ่อลุกทันเมื่อกี้แม่บอก <laughs> ดีนะ <laughs> เกือบนอนเกือบนอนชบตักพ่อ จุกจะไปนอนตักพ่อหนูหนักเจ็ดร้อยกว่านะลูกไม่ใช่เจ็ดสิบ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
โอ้ยนอนนอนเฮ้ยเธอหลับเหรอ เธอง่วงเหรอ
เดี๋ยวนี้นอนนิ่งขึ้นนะ
เออนอนนิ่งขึ้น เฮ้ยเขาเขาจะหลับเหรอพี่เอก
มารับครับ
เหมือนตาเขาเหมือนง่วงๆเลย เออ หลับอยากชบอยากชบตักพ่อ กกออยู่ไหนเนี่ย <laughs> นึกว่ากกอจะมา มีนายืดยืดยืดผอมลงไหมคะ หรือว่าเราตาฝาด เอ่อ เท่าที่ดูทางสายตาแม่แม่ว่าผอมลงไหมคะ
หลงไม่หลบแล้วหลง
เมื่อสายทุกคนสายหน้า
หลงไม่หลบแล้วหลง
<laughs> ทุกคนสายหน้า หุยอุ้ยวันนี้ใกล้หลงเฮ้ย แต่ว่าหาวิธีไล่หลงแบบว่าทางอ้อม ฟิวไอ้ชาย มีความสุข
ฟิว
เออยังมีความชูที่ชูเยอะ เออ ไม่ต้องเผื่อป้านะลูกนะ
ฟิว
เออ นี่ให้ไม่มีความสุขที่ชูเลย ฟิวนี่ เอาชายบนหลัง อาบน้ำด้วยทราย ฉับ
อืม
ฉับอืม
อืม
ฉับ ฉับ อืม ตัว
มีนาปูนำนี้แล้ว
ตัวการของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ฟิว
ต้องตั้งหน่วยอะไรคะ หน่วยช่วยเหลือพิเศษพ่อเอกไหมคะ <laughs> เออ โชว์ เออ เผื่อแผ่พ่อไปเลย
อืม
ยายหนูโตไวจัง แม่นี่ยังไม่รู้น้ำหนักนะว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอก่อน เพราะช่วงนี้คุณหมอก็ยุ่งๆกันอยู่นะคะ มีนาเล่นรถเข็นอยู่ไหมคะพ่อเอก
นี่ทำเหมือนเดิมครับ
เล่นเหมือนเดิมแม่ แล้วคือนั่งหัน นั่งหันเขาเรียกว่าอะไร หันทางด้ามจับใช่ไหม
อืม
มาหาตัวเองอ่ะ คือฉลาดมาก อ๋อ ทำไมรู้สึกว่าจะเป็นแทนทองใช่ไหมคะ ที่เป็นหัวหน้า หัวหน้าห้อง <coughs> โห คอมเมนต์ไปไวมากแม่ หนูอ่านไม่ทัน วันนี้ดูไลฟ์น้องมีนาและดูไลฟ์วันเกิดน้องเพชรพันล้านสลับกัน
อืม
เออ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวนี้เอะอะนอนนะเอะอะนอนแมปนะ
เออ โอ้โห นอนเก่ง โอ้โห ชอบ หนูแค่อยากชบตักพ่อ
จะเกินไปแล้ววันนี้จะเกินไปแล้ววันนี้
วันนี้เอะอะนอนแมปนะ
จะเกินไปละพ่อบอกจะเกินไปละ
อยากหนุนตักพ่อ
อยากชบตักพ่ออ่ะ อย่าอ้อนพ่อ หนูเป็นเด็กตัวเล็กๆ น้ำหนักแค่เจ็ดกิโล เฉพาะหัว ก็ปาไปเจ็ดสิบแล้วมั้งหัวเนี่ย ทำไมมีทำไมมีนาทำไมคล้ายถังถัง แม่อันนี้บูบี้ไหม ทุกคนชมว่าคล้ายถังถังนี้ไม่ได้บูบี้น้องมีนาเนาะ คือสวยเหมือนถังถังเนาะ <laughs> เจ๊ถังห้าตัน การละครมากโชบเนาะ มีนาฝึกคำสั่งเตรียมเข้าอนุบาลหรือยังคะพ่อเอก
คำสั่งคือครับ
คำสั่งยก แข้งอะไรพวกนี้ค่ะ
สอบสอนสอนพ่อครับ
สอนอยู่เนาะ
แต่ต้องเหยียบเหยียบบน บนไม้ครับบน
อ่าเหยียบบนไม
บนข้างไม้
้เออ <coughs> นี่จะสู้เด็กข้างบ้านไม่ได้นะคะ เด็กชายบาลันน่ะ เออเหมียววะเย้ย เออเหมียวอย่ามาใกล้หนูนะ เหมียวไม่ได้เลย วันนี้อ้อนใช่แม่วันนี้อ้อนเก่งมากเออาโซบเออาโซบ เอ้ยพี่ถ่ายรูปหนูช่วยๆนะ แม่ถ่ายรูปหนูช่วยๆนะนี่จ้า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 
เม้นไหลแรงมากวันนี้
ใช่เม้นเม้นไหลบรึดบรึดบรึดมากกำลังจะอ่านเม้นนี้ เลื่อน <coughs> ขึ้นไปหาไม่เจอแล้ว บารันหัวหน้าห้อง แทนทองหัวหน้าหลังห้องมีนาหัวหน้านอกห้อง <laughs> ก็คือทุกคนเป็นหัวหน้า สามหัวหน้า <coughs> ทำไมลูกทำไมพ่อโอ้ย
ดูซิจะแมปอีกกี่รอบวันนี้
เออ แม่เก่งเอ้ยหัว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 เอ้ยหัวหัว
ขอชิมหน่อย <laughs> ขอชิมผมหน่อย
ขอชิมหน่อยเอ้ยแม่อีกแล้ว
แมปเก่งวันเนี้ย
จะนอนตักพ่อให้ได้ว้ายเขาจะนอนตักพ่ออ๋อให้เขานอนหน่อยพ่อเอก <laughs> โอ้ย ใหญ่แล้วปอบอกใหญ่แล้ว
เอาหมอนไหมลูก
โอ้ หนูแค่สองขวบเองหนูยังไม่โตเลยหนูแค่อยากโชว์ อยากนอนตักพ่ออยากอ้อน โอ้ย นอนเก่งขนาดลูกเฮ้ย วันนี้อยากนอนเอะอะนอน <coughs> นอนแล้วไม่ดูน้ำหนักตัวเอง <laughs> อ๋อที่มาของคำว่าอะไรนะนอนกินใช่ไหม
นอน นอนนอนแล้วได้จกได้กินไง
<coughs> ตามวิถีลูกคุณรวยเนาะ เออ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 จะลุกแล้วเหรอติดพุงแล้วเหรอลูก โอ้ยนอนนานด้วย เธอฉันอยากกระโดดขึ้นไป <laughs> อยากโดดขึ้นไปตุ้มบนตัวมีนา ขำหน้าพ่อเอก <laughs> แต่ละคน แต่ละคนดูหน้าแบบพ่อเอกจะส่งมือสัญญาณส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือเมื่อไหร่เนาะ <coughs> หนูหนุนพ่อเอกถึงขั้นยอกเลยนะลูกแม่ไม่ใช่ยอกนะจะหักได้นะขาพ่อเอกเนี่ย <laughs> ดูหัวเขาสิ หัวใหญ่กว่าขาพ่ออีก
เด็กยักษ์
เธอไม่ได้เปื้อนมาใช่ไหมลง ป้อให้น้องนอนหน่อยนะลูกสาวขี้อ้อนเออ
อ่ะเอาลุกเอาลุกลุกเอาลุกเอา ลุกไปไหน
ได้ยินเสียงรถสตาร์ท ไปรับอีกกลุ่มสองใช่ไหมคะไปรับอีกกลุ่มสอง <laughs> เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันรับแม่แม่เข้ารับแม่แม่ออกนะคะ เออต้องก่อนทำว่ากีบอลสีเทาอยู่ไหน
ฮะ
กีบอลสีเทา
เอ๋
เอ๋
วันนั้นไม่ได้เอามามั้ง
<laughs> เออทำไมอ่ะเอออยู่ชื่ออยู่ชื่ออยู่โชว์โชว์ดึง
หรือว่าอยู่ตรงไหนวะนึกก่อน
หนูโชว์ดึงหนูโชว์หนูย้ายพ่อวิ่งเล่นกับหนู เออมีน้ำมานี่พ่อบอกมาเพ่ พ่อบอกมาเพ่โอ้ย โชว์ เช็ดผม เช็ดผมให้พ่อไหมลูก นอนไหมนอนตรงนั้นน่ะลมดีเลย
ต้องถามพี่แจ็คดูซิ
อืม
ดูว่ายังไง
ทำไรทำไรจกเหรอจกเหรอ หนูขอกินได้ไหมอ่ะ อ่ะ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 ดึง
จกอ่ะจกทั้งหมดอ่ะ
ดึง กระเป๋าอยู่ไหนรู้หมด <coughs> ต้อง standby เฝือกขายพ่อเอกแล้วไหมคะ <laughs> standby เฝือกขายพ่อใช่ไหมแม่ เออหมดแล้วหมดแล้วหนมหมดแล้ว ช่วยหมดช่วยหมด จำช่วย จำช่วยจอน อ่ะรู้นะพ่อไปเติมกล้วย
พ่อแล้วกัน
<coughs> เออพ่อจะกล้ามาเติมกล้วยก้อน วันนี้มุมกล้องดูผอมมากเห็นไหมกระต่าย เออเมื่อกี้มาตอนแรกก็แบบเอ้ยดูน้องผอมจังเลยนะคะ
น้องสูงขึ้นหรือเปล่า
แต่เด็ดใช่นั่นน่ะสิ เอ้ยยังเชือก นี
พิว่
เออชโมชบาดให้ดูเลยนี่
พิว
เหมียวมาเลย นี่มาให้มีนาเตะเลย เดี๋ยวมีนาโชว์เตะให้ดู โอ้โอ้คัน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 ตา <laughs> นางเกาแบบงวงคันตา เอ็นดูความขนหูขาวๆของลูกสาวเออแม่นางขนหูขาวจริงด้วย นางมีขนหูขาวด้วย
อืม ช้างช้างหลายเชือกนะขนหูขาว
อ่า ป่าแม่เพ่ปอบอกเออพ่อเติมจ้วยไปแล้ว
ไปค่ะ
มาป้อนหนูเลย
ไปค่ะไปค่ะ
เฮ้ยหนูมีความสุขนะเวลากินจ้วยอ่ะ เออ อ่ะ
นี่หูละหูละหูละ
แมปอีกอะ เออเดี๋ยวต้องแมปใช่ไหม
ดูแก้วพ่อเอกละพ่อเอกนั่งเดี๋ยวหนูต้องนอน
เออ
นี่
ใช่ เอามือดูงวงดูงวงพยายาม
ขอจกหน่อย
ขอจับหน่อยขอจกหน่อย
ขอจกหน่อยขอจกหน่อย
ขอจกหน่อยได้ไหม ชอบ
น้องเหมียวคืออะไรเหมียว
เออเหมียวแบบว่า มาให้กำลังใจเหรอ <laughs> เหมียวอยู่ตรงนี้มีนา
เหมียวจ้องอะไรอะเหมียว
เออสงสัยสงสัย <laughs> สงสัยทำอะไรอ่ะจกอะไรกินกล้วยเหรอ กินไหม โอ้ย
เอาพ่อให้เหมียวทำไม
ไว้มาเหมียวเหมียวยังช่วยหนู พ่อเฉย กินไหม
ให้เหมียวทำไมอะแล้วหนูอะ
โชว์พ่อ เอาช่วยให้มีนาทำไม เอาช่วยให้มีนาทำไมคะ มีนาสูงขึ้นจริงๆค่ะว่าแต่น้ำหนักเท่าไหร่คะพ่อเอกเอ่อน้องมีนายังไม่ได้ไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ให้แม่แม่เดากันเล่นๆก่อน
เออให้แม่แม่เดาแล้วกันว่าน้องอ่ะ รอบนี้โอ๊ยค่ะเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
จะไม่โดนเหมียวแล้วลูกจะโดนพ่อแทน แม่แม่เดาแล้วกัน <laughs> เดาแล้วกันว่าน้องจะ
เหมียวจะเข้าไปเอากล้วย
เออ เอาชี้เอาชี้หนูไม่ให้กินหรอกหนูมาให้นี่นี่นี่เจอหรอก
อ้าเหมียว
เหมียวนี่ เอออย่ามาชากับมีนานะเออ
กลับหนีไปกินไกลๆเลย
เออ เหมียวแล้วเหมียวก็กินล่ออยู่ตรงนั้นลูก โมโหเหมียวจะกิน ดึงเชือกเออเล่นเชือกให้ดูเลย เล่นเชือกให้ดูเลยหนูจะเล่นให้ดู แล้วเหมียวก็มากินล่อหน้าล่อตาน้องอะนะ <coughs> เหมียวเอ้ยมีนาเขาก็รักแค่เอ็ดเวิร์ดตัวเดียวนะจะหาว่าไม่เตือน <laughs> ขาหลังรัวๆเลยแม่เมื่อกี้ เดาว่าไม่ต่ำแปดห้าศูนย์ค่ะโอ้แม่แม่เดาน้ำหนักกันมาละแปดห้าศูนย์พ่อเอกคิดว่าน่าจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณนั้นนะ
น่าจะประมาณนั้น
เจ็ด เพิ่งเจ็ดไม่ใช่เหรอน่าจะเจ็ดห้าศูนย์นะ
วันนั้นคือเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
น่าจะประมาณ
เราขอว่าเจ็ดห้าศูนย์อะ
เออกระต่ายเดาว่าเจ็ดห้าศูนย์แม่ พ่อเอกพ่อเอกบอกว่าประมาณนั้นก็คือแปดห้าศูนย์เลยเหรอไม่ได้ชั่งน้ำหนักมากี่เดือนแล้วคะ
เดือนเศษๆเนาะ
เดือนกว่าๆเนาะ
อ่ะอ่ะเซ็ตผมให้พ่อหน่อย
เออ โชว์โชว์ โชว์เลียผมไม่พอเลย ใส่เยลใส่เยล คุณหมอพรุ่งนี้ลุ้นหวยน้ำหนักมีนาค่ะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่แม่อ๋อ
สิบหก
พรุ่งนี้วันแห่งความความหวัง เก้าร้อยโลโหเก้าร้อยโลเลยเหรอแม่ เยอะไปไหมคะ <laughs> ซ้อมขาหลังไว้สู้กับป๊อกป๊อกนะ น้องนอนกลางวันหรือยังคะนอนเรียบร้อยแล้วค่ะนอนสองรอบพ่อเอกบอกนอนสองรอบรอบละยี่สิบนาทีหนูก็ว่าไม่น้อยแล้วนะ แม่แม่ทายเลขกันมาใหญ่เลย <coughs> ขอให้ถูกขอให้โดนสักเลขนะแม่ <coughs>
เออฝากประชาสัมพันธ์แม่ๆด้วยว่าวันพรุ่งนี้คือยังไงนะน้องงดแล้วใช่ไหม
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนแรกที่เราบอกไว้นะคะว่า น้องออกมาโชว์ตัวเสาร์อาทิตย์นี้แต่ว่า
จนถึงสิ้นเดือน
เออแต่ว่า
แต่ตอนนี้ขอขอเปลี่ยนขอปรับเปลี่ยน
แต่ว่าตอนนี้ขอขอปรับเปลี่ยนก่อนนะคะตอนนี้ขอปรับเปลี่ยนก่อนวันพรุ่งนี้พี่ควานติดภารกิจใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าแล้วอาทิตย์หน้าล่ะคะ
อาทิตย์หน้า น่าจะออกเลยครับ
น่าจะออกอาทิตย์หน้าน่าจะออกแม่
น่าจะนะ
น่าจะนะคะความน่าจะ <laughs> แต่พรุ่งนี้คือน้องไม่ออกเพราะว่าพี่ควานติดภารกิจนะคะต้องขออภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ โอ้โหยังมีคนมายินดีกับแอดกอตอด้วยนะคะรักกันตลอดไป
ขอบคุณครับ
<laughs>
เดี๋ยวแปะพร้อมเพย์
แปะพ่อแม่ <laughs> แสดงความยินดีเหรอ รักต้องโอนใช่ไหมไม่ใช่รักต้องห้ามนะรักต้องโอน พ่อ เอากล้วยมาให้หนูสิ
ทำไมให้แต่เหมียวอ่ะ
เออทำไมให้เหมียวจะไม่ให้มีนาเลย ให้หนูหน่อยสิ เดี๋ยวหนูโจกเองก็ได้อ๋อพ่อนั่งอยู่เฉยๆเลย พ่อไม่ต้องทำเลยเดี๋ยวมีนาทำเอง
เฮ้ยอายุเท่าไหร่คะดูไม่แก่เลยสี่สิบอัพเนาะ
พี่เอกสี่สิบสามหรือเปล่าถ้าจำผิดพี่เอกอายุเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามแม่เออ เขาบอกว่าพ่อเอกดูไม่แก่เลยพ่อเอกยังไม่แก่แน่พ่อเอกยังหนุ่มๆอยู่
อยู่กับช้างเด็กไง
<laughs> อยู่กับช้างเด็กต้องแบบว่า อ่าต้องทำตัวเด็กด้วย มีนาต้องไปบอกเคล็ดลับให้บีบีละโอ้แม่เดี๋ยวนี้บีบีก็ไม่ธรรมดานะ บีบีเริ่มแบบทำน้ำหนักขึ้นมาแล้วนะคะ เออ พรุ่งนี้อ๋อ ใช่คุณยายบัวคำล้มแล้วเมื่อเช้านี้นะคะฝากจับเหนียงที่ค่ะมันเขี้ยว โอ้มีนาเดินไปหาแม่ แม่หันตูดหนีเลยจ้ะแล้วแม่ก็ไม่แบ่งมาม่าให้มีนาด้วย แม่บอกว่าฝากไว้ก่อนนะพ่ออย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
มีนามาเร็ว
เออมีนามาเร็วอย่าพึ่งมีนาอย่าฉันจะไม่สนใจเธอ
มาเพะมาเพะมา
<coughs> ฉันจะไม่สนใจเธอ นี่เขาบอกหูพี่เอกคิดว่าสาวสามอีหวะ
นี่นี่นี่
<laughs> คิดว่าอายุสาวสามอีหวะ สี่สามก็มาแน่ๆดู เลี้ยงแสนชัยกับมีนาต่างกันไหมพ่อเอกหนูเคยถามพ่อเอกเขานะคะว่า มีนากับแสนชัยใครโซนกว่ากันคำตอบพ่อเอกคือตอบแบบไม่คิดก็คือมีนาครับเนี่ย สี่สามเลขสวยจ้าหันมีคนจะเอาอายุพ่อเอกไปซื้อเลขละ <coughs> แม่เซนนี้ทำเป็นมองไม่เห็นสินะใช่ค่ะแม่ก็คือหันหลังให้เลยพอลูกมาหันหลังให้
อ๋อ
โอ้ยอ้อนอ้อนอ้อน
พี่เอกบอกว่าแสนชัยนี่อยู่กับลุงแทน
อ๋ออยู่กับลุงแทนมากกว่าใช่ไหม
พี่เอกมาได้เลี้ยงไม่นาน
อืม ก็เลยก็เลยแบบว่าวีรกรรมก็เลยยังไม่รู้ว่าจะแสบเท่าไหม
เออต้องไปถามลุงแทนเท่านั้น
ต้องถามลุงแทน <laughs> ลุงแทนแบบว่าเป็นครูใหญ่เนอร์เซอรี่ <coughs> มีนารอรับน้องรับอรุณมาเข้าแก๊งค่ะ อันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะจะเรียบร้อยไหมหรือว่าจะแสบกว่ามีนาเนาะ
อุ้ยสเตรส
เออ stress stress เหรอ stress เหรอฉันหมั่นเคี้ยวหัวนมเธอดูสิจิ๊กปิ๊กเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เออมีนาเห็นตุ๊กตาไหมน่ะ เฉยเอามาให้หนูเหรอ ห้าสามเก้าเลขเวลาเกิดเต้ารับอรุณแม่ทำไมเลขเยอะจังเลยวันนี้ <laughs> หนูเห็นทุกคนพิมพ์เลข
ครบทุกเลขอะศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้า
เออศูนย์ถึงเก้าเลย <coughs> ลุงแทนเลี้ยงใครอยู่คะตอนนี้ลุงแทนเกษียณไปแล้วค่ะลุงแทนเกษียณแล้วนะคะ ขอแก้ข่าวค่ะคุณหมอยืนยัน มีนาแค่ซนแบบขี้เล่นค่ะเออมีนาน่ารัก แม่เขาก็ซนตามภาษาเด็กเขานั่นแหละนี่ แต่เหมือนเขาเรียบร้อยขึ้นนะเขาไม่โชว์วีรกรรมอะไรนะ อะไรนะเฮลิคอปเตอร์อะ
<laughs> หมุนงวง
หมุนงวงอะ <coughs> ไม่เห็นเขาหมุนงวงแล้วนะ <coughs> เหมือนเขาจะเรียบร้อยขึ้นเหมือนแบบโตขึ้นหนูเป็นพี่พี่อายุสองขวบแล้ว ลูกช้างที่นี่ไม่น่าเรียบร้อยนะคะ <laughs> แม่แม่กระบูบี้หนู
สงสัยแบบเห็นบารันอยู่ข้างๆต้องแอปเรียบร้อยแล้ว
เออแอบเรียบร้อย
หนูเพิ่งรู้ตัวเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
<laughs> พี่อยู่
พอเห็นบารันปุ๊บหนูหนูนึกว่าหนูเป็นเด็กผู้ชายตั้งแต่แรก
พี่อยู่เออ เฮ้ยถ้าไม่มีบาลันอยู่ข้างบ้านนะหนูโชว์ให้ดูเลย ว้ายเอาว้ายนะ
อ๋อแม่จุดพลุ
เออฝุ่นฝุ่นพ่อแค้นฝุ่นแล้วพ่อบอกอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
เสียงเสียงแม่แสนดีจุดพลุ
ทำไมเห็นอะไรไม่รู้เห็นรถเหรอ
เสียงเหมือนอะไรนะพระธิดาพ่นลม นั่นนั่นนั่น
เสียงใครเสียงใครอะ
นั่นนั่นนั่น
เสียงลันลันเปล่า เสียงบาลันน่ะ เออเสียงลันลันน่ะ
สวัสดีค่ะแม่ไปเลยแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฉยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฉยๆ ขอบคุณค่ะ
ฮะ แขวนแขวนก็ได้
ขอให้เหมือนเดิม
นะ เสียบเสียบกันก็ได้
เดี๋ยวกันนะ เออเดี๋ยวแม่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 กรุ๊ปหนึ่งจะไปแล้วลูก
ไอ้ลงไป เอาอาหารตูดมาอาหารตูดมา
เออส่งไปเลย ส่งไปเลย
มานี่เร็วมานี่เร็วมา
พอบอกโฉทำไมอ่ะ ไม่เอาพ่อ
มีนามาหาลำลาแม่แม่หน่อย
แม่แม่จะกลับแล้วลูก เออแม่จะกลับกรุงเทพแล้วลูกอ๋อ แม่แม่จะกลับกรุงเทพแล้วเออสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะห้ามจับ ห้ามจับพ่ออะไรอะ เออห้ามจับนะลูกนะ
ตัวอะไรขอจับหน่อย
เออจับหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่แม่พาลูกสาว